เดือดไหมเดือดไหมบัฟกันไหมหรือว่าก็
เดือดไหมไม่นะคะเพราะเจ้าทองต้องห้ามพี่ๆไว้เพราะมันเป็นแค่เรื่องเล็กๆนิดเดียวเองอ่ะพี่สก็อต มันเป็นเรื่องแค่แบบว่าเหมือนคำพูดแค่แบบ เถียงกันน่ะพี่ส
นิดหน่อยอ่ะ กระทบกระทั่งนิดหน่อยใช่ไหม
ใช่ครับนิดหน่อยเองอ่ะ แล้วยิ่งยิ่งเป็นพี่ๆที่รู้จักกันด้วยแต่ว่านั่นแหละครับทองก็เข้าใจเขาแล้วครับ
น้องงานแต่งตัวน่ารักกว่าอีก ฮัลโหล เดี๋ยวนี้เล่นตัวด้วยเหรอ อืม
ไปตู้กัน
ใช่ช่วงนี้อยู่นี่เลย อุ้ย
เอาวะเอาวะเออ
ป้าเลือดหนูไม่
พี่ก้าวสวัสดีครับพี่
มาดิ
พี่กอที่ใส่ไม่ดีเลย
ลา ลาลาลา
ขอโทษค่ะ
ลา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 
ไปตู้นะ
ได้ครับตู้ครับ
เปลี่ยนชุดทุกวันเป็นหนีไข่ปะคะเนี่ย
ทำไมต้องเปลี่ยนหนีใครด้วยอะ
จะรู้เหวอ
หรือเบ๋อ งี้ไปขายยาถอดเสื้อมาดิแต่งตัวเป็นทรงเอดิ
ทำไมอะ
มันขายไม่ออกอ่ะเลยไปแต่งตัวแบบเหมือนเหมือนเป็นคนขายยามันก็ขายไม่ออกอีก
ขยันไม่ไหว
จุดสิบมันเร่งไงมันเร่งให้ไวขึ้นไง
แต่งทุกวัน
ไม่ไหว
ใช
หนึ่งคือข้อดีของจุดสิบคือขายได้สิบเม็ดสองคือไม่
่
reject
กินข้าวยังครับ
ครับ ระวังชนนะครับเป็นห่วง
เชิญเลยครับ
เฮ้เฮ้โหพิ้วเหมือนกันนะเนี่ย มาเล่น กระบะสูง คันไหนวะ กระบะสูงแม่งอะ ขายเหล็กไหมครับ
ฮัลโหลครับ
เอาเข้าเอาเหล็กเข้าตู้ก่อนก็ได้ครับ ในรถอะ
ได้ครับได้
ผมยืนดูให้
อ๋อผมไม่มีตู้อ่ะ
เอาไม่มีตู้เหรอครับเนี่ย
ได้ได้ได้ผมผู้เล่นใหม่อ่ะ
อ๋อผู้เล่นใหม่ใช่ไหมโอเคโอเคแป๊บนึงผมเก็บของก่อน
ทำไมอ่ะ
เจ็ดสามศูนย์ครับ
จำผิด
เขียนอะไรนะครับ
เจ็ดสามศูนย์ครับ
อ่ะบี้ว่างเท่าไหร่อ่ะ
ว่างสามสิบโลเลยครับ เฮ้วีโก้โฟวิวไดฟ์
ว่าไงเจ้าทอง
ในรถขาดเยอะไหม
เวดลี่ใส่กางเกงน่ารักว่ะ
หลาไม่ใช่เหรอ อ่ะ
ผู้เล่นใหม่เคยโดนบิดยัง สี่หนึ่ง
เฮ้ยโบทโบทโบทซื้อซื้อ scrap เอ้ย scrap อะไรวะ cap ปะเอ้ย
สี่พันหนึ่งร้อย
cap zone อ่ะ
มีแคปอะไรบ้างครับ
มีมี A กับ B อ่ะ
อ่า
อย่างละสอง
อ่าไปเจอ easy ครับ
อย่างละสองได้
ได้ครับ
อันนี้เราจะทำตู้หรือเปล่าครับเนี่ย
อ่าผมกำลังบูตเงินอยู่ครับตอนนี้
อ๋อทำเงินอย่างเดียวเลย
ว่าไงสาวนา
ได้ได้บูตเงินแล้วก็ค่อยตัดตู้ทีเดียวครับ
โหดโหด เช็คดวงยังวันเนี้ย
ยังครับน้ำเงินใส่เต็มครับ
ได้เดี๋ยวหนูไปบินแลนด์ดำก็ได้
หนึ่งแสน
เลขเลย
น้ำเงินใส่สุด
หนึ่งแสนสี่หมื่น เท่าไหร่ครับทั้งหมด
เอ่อแป๊บนึงนะ
มีเศษไหมมีเศษไหม มีเศษไหม เราชื่ออะไรนะ
ชื่อออมครับ
อ๋อมีเศษไหมที่ไม่ไม่ไม่ถึงหมื่นอ่ะ
มีเศษเท่าไหร่ครับ เอาเท่าไหร่ครับ
เศษพันอ่ะเศษพันอ่ะ
เดี๋ยวผมฝากเงินไป
ป๋าจะไปลงเป็กเป็กตัวเล็ก
ได้ครับ
โอเคครับ ฮัลโหลครับได้ยินไหมครับ
ได้ยินได้ยินครับ
มีเศษเอาเป็นร้อยหรือพันครับ
พันพันวันจะไปลงตัวเล็ก
เศษพันเหรอ ไปพันห้าได้ไหมป้า
ได้ได้ได้
กระเป๋าอะไรครับกระเป๋าอะไรครับ
เพราะป๋าฝากเงินเข้าไปแล้วหมดแล้วอยู่ในบัญชีแล้วสองแสนแล้ว
แสนสี่ห้าห้าพันสี่สี่ร้อยครับ
จะไม่กดอันนี้ไม่ใช้ละ ไปเล่นตัวเล็กปั้นเอา
กระเป๋าอะไรครับกระเป๋าอะไร
ป้าป้าเรียกอะไร
เล่นป้าเล่นเสร็จป้าก็นอนเลยนะ
สามห้าหนึ่ง โอเคครับ
ป้าเรียกเลยนะ
กระเป๋าสี่ตองสองครับ
สามห้าหนึ่ง
สามห้าหนึ่ง
ขอบคุณครับ
ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้ทองอยู่พอดีเลยคุยกับไอ้ทองดีกว่า
สวัสดีครับป้า
เดี๋ยวจะไปปั้น
สวัสดีค่ะ
เจ้าทอง
ไปเป็นค่าข้าวให้พวกเราพรุ่งนี้
นะครับพี่ ได้
พี่ขอคุยด้วยหน่อยดิ
ได้ได้ครับได้ครับพี่สก๊อตเหรอครับ
ใช่
ครับ
อุ้ย ครับ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ทำไมตีกับบีซีอ่ะ
เหมือนเขาซื้อเรื่องเจ้าทองครับเพราะว่าตอนตอน ที่เจ้าทองอ่ะเหมือนมันมีปากเสียงเรื่องเกี่ยวกับอะไรสักอย่างทองไม่แน่ใจเพราะทองมาไม่ทันแต่ว่าน่าจะเรื่องเกี่ยวกับปากเสียงนี่แหละครับ แล้วก็เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆทั้งทั้งที่เรารู้จักกันแต่พี่เขาน่าจะแบบว่า นั่นแหละครับเหมือนเสียงเรื่องมากนิดนึงเนี่ย
อืมอืมอืมเข้าใจเข้าใจแต่คือเขาก็
ใช่ครับประมาณนั้นเลยครับ
ก็คือเขาเป็นคนกำกำหนดเราว่าต้องเจ็ดเจ็ดใบ
ใช่ครับใช่ตอนแรกเขาจะเอาห้าแต่ว่าพวกทองมามาได้ได้กับเขาเขาก็เลยขอเพิ่มจำนวน พอเจ้าทองก็เลยมาโดนรอบสองหนัก
อืม
เพราะคนน้อย
อืม ก็คือแต่แต่ไม่มีใครเอาหายใช่ไหม
นั่นแหละครับ ไม่ครับไม่ครับพี่พี่มันก็บอกแล้วว่าไม่เอาแค่บูปินก็พอครับ เพราะเหมือนจะเอาเหรียญฆาตกรด้วย
อืมอืม แล้วเดือดไหมเดือดไหมบัฟกันไหมหรือว่า
เดือดไหมไม่นะคะเพราะเจ้าทองต้องห้ามพี่ๆไว้เพราะมันเป็นแค่เรื่องเล็กๆนิดเดียวเองอ่ะพี่สก็อต มันเป็นเรื่องแค่แบบว่าเหมือนคำพูดแค่แบบ
อืม
เถียงกันน่ะพี่สใช่ครับนิดหน่อยเองอ่ะ
นิดหน่อยอ่ะ กระทบกระทั่งนิดหน่อยใช่ไหม
แล้วยิ่งยิ่งเป็นพี่ๆที่รู้จักกันด้วยแต่ว่านั่นแหละครับทองก็เข้าใจเขาแล้วครับ มันมันผิดที่พวกเจ้าทองด้วยที่ไปเถียงไปว่าอะไรเขา
อืม อืมอืมอืม เข้าใจเพราะว่าตอนตอนแรกพี่เห็นมีเรื่องใช่ปะเห็นใครพูดว่าบอกว่าบีซีจะตีกับเวสลี่ใช่ไหมพี่พอพี่มาเก็บของที่ตู้เอ้าพี่เห็นเวสลี่อยู่ฝั่งอยู่ฝั่งหนึ่งบีซีอยู่ฝั่งหนึ่งไม่ตีกันพี่ก็เลยงงว่าเอ้าสรุปแล้วมีเรื่องกันหรือเปล่า
ใช่ครับใช่ อ๋อตอนแรกตอนนั้นตอนนั้นทองกะบอกพี่เบฟว่าคือคุยกับพี่เบฟว่าจะพักกันครับ
ทองทองเดี๋ยวพี่ไปเติมน้ำมันแป๊บนะ
แล้วก็พอดีพี่เบฟบอกว่าพรุ่งนี้มีแข่งอีสปอร์ตด้านนอกทองก็เลยโอเคครับนั้นเอาวันนี้จบเลยก็ได้ก็เลยนั่นแหละครับโดนรอบสองเมื่อกี้ไป
แล้วเวสลี่คนเท่ากับบีซีไม่ใช่เหรอใช่ปะ
เอ่อเจ้าทองมีกันยี่สิบสี่ยี่สิบห้าครับอ่าถ้าจำนวนในสล็อตเท่ากันครับ
อ๋อ เท่ากันใช่ไหมแต่คนมา on ยี่สิบสี่
เท่ากันเลยครับแต่ว่า ใช่ครับใช่ใช่
อืม
แต่ก็ถ้าถามว่าไหวเจ้าทองไหวไหมเจ้าทองพูดตรงๆว่าไหวนะครับเพราะว่าไฟแรกเจ้าทองก็ใช่ครับเพราะเจ้าทองก็อุ้มได้เยอะกว่า
ถ้าคนเท่ากันใช่ไหม อืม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 
ไฟแรกแต่ว่าเจ้าทองติดแค่เวลาตอนรีเมืองครับมันไม่ทันจริงๆใช่ครับเพราะมันเร็วสุดก็น่าจะเป็นของเจ้าทองเหลืออีกประมาณอ๋อไม่ใช่ของเจ้าทองสิของพี่มันเหลือแค่สองนาทีแต่ว่าเมืองรีก่อน
อ๋อไปพลิกตรงนั้น เมืองดับก่อนเชี่ยโคตรสวย
ใช่ครับมันก็เลยเป็น ดวงของเราด้วยแหละนั่นแหละครับพี่สกอต
ก็คืออุ้มได้อุ้มได้เยอะด้วย
ใช่ครับเหมือนได้ทั้งเกือบทั้งแก๊งเลยมั้งครับแต่ว่า
เชี่ย แต่เวลาใช่ไหม
นะครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวปีหน้าก็มีครับทองก็ฟื้นใหม่ครับพี่สกอต
น่าจะนิดหน่อยวะไม่น่าเยอะมากเท่าไหร่
ไม่ไม่เยอะครับไม่เยอะครับอาจจะเป็นที่เรื่องว่าพี่ๆน่าจะความรู้สึกมากกว่าครับพี่ๆมันเหนื่อยกันด้วย
อืม อืมอืมอืม โอเคสู้ๆครับเงินทองดีแล้วมันไม่มีใครอะไร
อ๋อเข้าใจแล้วครับได้ครับได้ครับทองสู้ครับพี่สกอต
มากก็นั่นแหละตามนั้นแหละครับผม
ได้ครับได้ครับขอบคุณครับนั่นเดี๋ยวทองไป
นะครับประสบการณ์ประสบการณ์ประสบการณ์
ดีก่อน
ที่รับรองปีหน้าสนุกแน่
ครับได้ครับของพี่สกอตด้วยปีหน้าเจ้าทองจะเต็มที่แน่นอนครับเต็มระบบแน่อาจจะได้เล่นกับพี่ๆด้วย
ครับผม เออดีแล้วดีแล้วดีแล้วขึ้นมาแบบว่าเต็มระบบกันทุกแก๊งอะมันน่าน่าเล่นน่าสนุกครับ
นะครับ นั่นแหละครับ
โอเคครับไม่รบกวนแล้ว
แต่ว่ามันก็ต้องเหนื่อยนิดนึงครับนะครับพี่สกอตเจอกันครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับผม ครับสู้ๆครับ ไอ้ทองมันน่ารักกระต่ายนะ